ผู้จัดการระดับกลางหรือว่า middle managers คือส่วนสำคัญที่สุดขององค์กรในอนาคต Power to the Middle Why Managers Hold the Keys to the Future of Work คู่มือการเป็นผู้จัดการระดับกลางในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปกติแล้วเวลาเราคุยกันเราก็จะคุยระดับ Executive หรือว่าคุยในระดับ Talent เด็กๆไปเลยที่เพิ่งเข้ามาทำงานปลูกฝัง mindset เขาอย่างไร แต่จริงๆแล้วสะพานเชื่อมระหว่างผู้นำระดับสูงกับพนักงานที่ทำงานในสายงานเนี่ยสำคัญมากๆที่แบกรับความกดดันข้างบนก็บี้จะเอาเป้าครับทำกลยุทธ์มาวิสัยทัศน์สวยงามจะเอายอดก็คือผมนี่แหละผมกล้าพูดเพราะว่า The Standard กำลังอยู่ในจุดนั้นเช่นเดียวกันถ้าผมขาดพวกเขาเนี่ย The Standard ก้าวต่อไปไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวก็เหมือนคนที่ฝันไปวันๆนะแล้วก็ทำแค่รายการ The Secret Sauce ได้แต่ขับเคลื่อนองค์กรไม่ได้ เป็นข้อต่อที่ถ้าเราทำได้ไม่ดีองค์กรก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้วันนี้ผมอยากมาชวนคุยว่าทำไมถึงสำคัญวิวัฒนาการของบทบาทนี้เป็นอย่างไรแล้วองค์กรต้องทำอย่างไร
The secret sauce.
สวัสดีครับผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce
What's your secret?
เปลี่ยนความกลัวเป็นความหวังเตรียมความพร้อมในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายกับ The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบสี่ Brave New World เศรษฐกิจไทยไล่กวดโลกใหม่ สกัดทุกความรู้ปี สองพันยี่สิบห้า ให้คุณก้าวทันเทรนด์โลกในเวลาเพียงแค่ สาม วัน เจาะลึกเมกะเทรนด์ใหญ่เมื่อ เอ ไอ ฉลาดกว่ามนุษย์ ทุนจีนครองโลก สงครามยืดเยื้อ อุตสาหกรรมถูก disrupt สิ่งแวดล้อมทำลายเศรษฐกิจพร้อมล้วง insight เศรษฐกิจการเมืองการศึกษาไทยจะปรับตัวอย่างไรไม่ให้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือฟอรัมที่คุณจะได้ร่วมฟังผู้ออกแบบนโยบายตัวจริง วางแผนอะไร คิดอะไร และได้คลุกวงในผู้นำระดับโลกและไทยมากกว่า สี่สิบ ชีวิต สุรเกียรติเสถียรไทย ปานปรีพหิทธานุกร วิรไทยสันติประภพ สุรชาติบำรุงสุข วิลเลียม อีไฮเน็ก บรรยงพงพาณิชย์ สมเกียรติตั้งกิจวานิช สุภลักษณ์อัมพุทธ สันติธานเสถียรไทย การดีเลียวไพโรจน์ จี๊บคลาย และ speaker ชั้นนำอีกมากมาย พบกันวันที่ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่พารากอนหอชั้น ห้า สยามพารากอน ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิปอีเวนต์ ครับทำไมชายกลางจึงเป็นหัวใจของความสำเร็จในองค์กรอนาคตครับ วันนี้จะพูดเรื่องชายกลางแต่ไม่ได้มาจากบ้านทรายทองนะครับ มาจากคำว่า middle management หรือว่า middle managers ในองค์กรของท่านใครมีตำแหน่งนี้บ้างครับ ยกมือได้ไหมฮะ เพียบแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก คำว่าชายกลางที่ผมเปรียบเปรยก็เหมือนแซนด์วิชนั่นแหละครับ คือเขาอยู่ตรงกลาง คือถ้าเปรียบเทียบองค์กรง่ายๆ เราก็จะเห็นว่ามีข้างบนใช่ไหมครับ ข้างบนก็คือระดับ management ระดับที่เป็น senior leadership CEO Executive วี พี เอส วี พี หรือ boardroom ก็แล้วแต่ ระดับนี้ก็คือฝั่งผมเนี่ยแหละผมก็เป็น CEO เนาะก็อยู่ข้างบน แล้วก็ข้างล่างสุดเลยนะครับของแซนด์วิชเป็นขนมปังด้านล่าง ด้านล่างนี่เขาเรียกว่า front line ก็คือคนที่อยู่หน้างาน หรือว่า operation ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม อาจจะเป็นเซลล์ที่เจอกับลูกค้าโดยตรง อาจจะเป็นคนพับเสื้อผ้าอยู่ในร้านเสื้อผ้า เป็นบาริสต้าที่ชงกาแฟให้กับลูกค้า เป็นพนักงานแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้จะถูกเชื่อมต่อด้วยคนตรงกลาง ก็คือไอ้เจ้าแฮมของแซนด์วิชที่อยู่ตรงกลาง ก็คือ middle management นั่นเอง พอดีผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า Power to the Middle: Why Managers Hold the Keys to the Future of Work เขาชี้เห็นถึงความสำคัญนะครับว่าผู้จัดการระดับกลางหรือว่า middle managers คือส่วนสำคัญที่สุดขององค์กรในอนาคตครับ ปกติแล้วเวลาเราคุยกันเราก็จะคุยระดับ CEO คนที่เป็น Executive เรามาอัปเกรดความรู้กัน up skill re skill หรือว่าคุยในระดับ talent เด็กๆไปเลยนะครับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาทำงานปลูกฝัง mindset เขาอย่างไร แต่จริงๆแล้วสะพานเชื่อมระหว่างผู้นำระดับสูงกับพนักงานที่ทำงานในสายงานเนี่ยสำคัญมากๆ ในหนังสือเล่มนี้ถึงขั้นเขียนเลยว่าเป็นข้อต่อที่ถ้าเราทำได้ไม่ดี องค์กรก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ เขารับผิดชอบทำอะไรสำคัญที่สุดครับ เขาใช้คำว่า translate นะ เป็นคนแปล เป็นคนแปลอะไร แปลกลยุทธ์ครับ แปลวิสัยทัศน์ ผมเนี่ย CEO ผมคิดกลยุทธ์ ผมคิดวิสัยทัศน์ จากผู้นำขององค์กร translate vision into อะไรครับ implementation ทำให้กลายเป็นการลงมือปฏิบัติจริง กลายเป็นแผนการปฏิบัติที่ชัดเจนจริง ๆ ถ้าไม่มีข้อต่อตรงนี้ ไม่มีสะพานตรงนี้ ไม่มีลิงก์สะพานเชื่อมตรงนี้ องค์กรก็เดินหน้าต่อไปได้ยาก ในอดีตตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในหนังสือเขียนถึงขั้นว่าเป็นตำแหน่งแรกๆที่เขาจะ lay off ออกด้วยซ้ำเพราะในบริบทองค์กรในอดีต มันไม่เหมือนบริบทในองค์กรปัจจุบัน ที่เป็น remote work ที่เป็นการทำงานที่ต้องการนวัตกรรม มี purpose มากขึ้นในการทำงาน วันนี้ผมเลยอยากถือโอกาสชวนคุยกันเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของคู่มือการเป็นผู้จัดการระดับกลางในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และผมเชื่อว่านี่คือตำแหน่งที่มีคนเยอะที่สุดในองค์กร ก็คือเป็นผู้บริหารระดับกลาง ที่แบกรับความกดดัน มีใครกดดันบ้างครับ มีใครเป็นตำแหน่งนี้บ้าง แล้วรู้สึกเครียดจังเลย มีบทความครับเคยเขียนใน Harvard Business Review เลยบอกว่า In praise of middle management คืออยากจะยกย่องคนระดับตรงนี้ เพราะว่ายากนะฮะ เป็นแฮมที่อยู่ตรงกลางเนี่ย ข้างบนก็บี้จะเอาเป้าครับ ทำกลยุทธ์มาวิสัยทัศน์สวยงามจะเอายอดก็คือผมนี่แหละ ข้างล่างเหนื่อยครับ เบิร์นเอาท์เจอลูกค้าบ่น เจอโรงงานอุตสาหกรรมที่ท้อแท้ บ่นขึ้นมาข้างบน เราอยู่ตรงกลางคือทั้งขึ้นทั้งล่อง รับทั้งข้างบนและรับทั้งข้างล่างลงมา เพราะฉะนั้นเป็นตำแหน่งที่น่าเห็นใจ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญจริงๆ ผมกล้าพูดเพราะว่า The Standard กำลังอยู่ในจุดนั้นเช่นเดียวกันที่มี Middle Manager ระดับหนึ่ง ที่ถ้าผมขาดพวกเขาเนี่ย The Standard ก้าวต่อไปไม่ได้ มีแค่ผมคนเดียว ก็เหมือนคนที่ฝันไปวันๆนะ แล้วก็ทำแค่รายการ The Secret Sauce ได้ แต่ขับเคลื่อนองค์กรไม่ได้ วันนี้ผมอยากมาชวนคุยว่าทำไมมันถึงสำคัญ ทำไมมันสำคัญมากขึ้น วิวัฒนาการของบทบาทนี้เป็นอย่างไร แล้วเราจะสร้างทักษะเหล่านี้ให้เกิดขึ้น องค์กรต้องทำอย่างไร และตัวเขาต้องปลูกฝังทัศนคติแบบไหนนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มกันก่อน อันดับแรกทำไมจึงสำคัญ อย่างที่ผมเกริ่นไป ให้นึกภาพครับ เขาเป็นแฮมจริงๆ เขาเป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้นำระดับสูงกับพนักงานที่ทำในสายงานทั่วๆไป แล้วยังเป็นคนแปลเป็น translator แปลกลยุทธ์ที่จับต้องยากๆ ให้กลายเป็นแผนการปฏิบัติที่ชัดเจน และที่สำคัญมากกว่านั้นครับ เขายังเป็นคนดูเรื่องประสิทธิภาพประสิทธิผลครับ productivity จะเกิดไม่เกิดเกิดจากเขานี่แหละครับ ยังดูเรื่องของนวัตกรรมครับทำให้เกิดขึ้น ยังดูเรื่องของ talent management ครับ หรือว่าการพัฒนาบุคลากร ในยุคปัจจุบันที่ธุรกิจมีความซับซ้อน และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บทบาทของผู้จัดการเหล่านี้จึงมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในอดีตครับก็บอกจากเดิมเนี่ย middle managers จะมุ่งเน้นไปที่การควบคุมและจัดการกับงานประจำครับ บางทีศัพท์ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาใช้ สาม คำครับ ที่เป็นบทบาทของ middle manager ในอดีต อันแรกคือ paper pushers ก็คืองานเอกสารให้มันเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะฮะ อันที่สอง bureaucrats ก็คืองานแบบราชการ ก็คือแค่ hierarchy จากข้างบนสั่งลงมา ฉันก็สั่งต่อไป แล้วก็เป็น rule enforcer คือใช้กฎกติกา เป็นคนควบคุมกฎว่าเธอห้ามทำงานส่งเลทนะ เป้าตรงนี้ต้องเป็นแบบนี้นะ นั่นคือในอดีต แต่ในปัจจุบันภาพมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ธุรกิจมันเปลี่ยนไป มันเป็น knowledge economy มากยิ่งขึ้น คู่แข่งเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้น คนทำงานมีทัศนคติที่เปลี่ยนไป องค์กรทุกองค์กรต้องการการปรับตัวอย่างรวดเร็ว เพราะลูกค้าเปลี่ยนเร็วมากๆ บทบาทของผู้จัดการระดับกลางจึงไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นการส่งเสริมความร่วมมือ เปลี่ยนเป็นเรื่องของการเป็นโค้ช เปลี่ยนเป็นเรื่องของการนำพานวัตกรรม และเปลี่ยนสำคัญที่สุดคือเป็น talent manager เป็น people manager ในหนังสือที่ผมกล่าวไปถึงเมื่อสักครู่นี้ เขาบอกว่ากลายเป็นโค้ชกลายเป็น connector และกลายเป็น navigator และ talent manager ครับ เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญ ผมบังเอิญได้อ่าน research อีกอันหนึ่งของ McKinsey ครับ McKinsey ทำไว้ชัดเจนเลยครับว่า งานที่ middle management ทำเนี่ยมี สี่ อย่างด้วยกันผมให้ลองทุกท่านลองคิดตามนะครับว่าทำอะไรมากสุด งานแรกเขาเรียกว่าเป็น strategic work คือเป็นงานเชิงกลยุทธ์ เช่นการคิดการวางแผน การ delegate งาน สอง เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ admin administrative งานเอกสารต่างๆ ซึ่งทุกคนก็จำเป็นต้องทำนะครับ อันที่ สาม คืองานส่วนตัวนะครับ เช่น อย่างผมเองทำจัด Secret Sauce ในงานส่วนตัวใช่ไหม หรือว่าบางท่านอาจจะต้องอ่าน report ทำ report ส่งนะครับ เป็นงานส่วนตัวที่ตัวเองต้องทำ ถ้าใครเป็นเซลล์อาจจะต้องไปเจอลูกค้าเองบ้าง คือตัวเองทำงานด้วยตัวเอง แล้วก็อันที่ สี่ ครับ คือการเป็น people manager หรือ talent manager คือการบริหารคนจริงๆ สี่ อันนี้ แต่ละท่านคิดว่าให้เวลากับอันไหนมากที่สุดครับ ผมให้เวลาคิดครับ ตัวเลขที่ออกมาจาก McKinsey ที่ทำ survey เนี่ย ผลปรากฏว่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญน้อยที่สุดเสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินงานของตัวเอง จริงๆ งานที่ทาง McKinsey บอกว่าคืองานที่แท้จริงของ Middle Manager ในยุคปัจจุบัน คือ Talent Management ครับ ไม่ใช่ work อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่เรื่องของการคิด strategy อย่างเดียวนะครับ งานขององค์กรที่ต้องมอบหมายให้กับ middle management จริง ๆ แล้ว คืองานบริหารคนครับ ถ้าเขาบริหารคนได้ดี คนเหล่านั้นจะ perform และนำมาซึ่งเป้าหมายที่เราอยากจะได้ แต่ข้อเท็จจริงก็คือส่วนใหญ่แล้ว เขาไม่ค่อยมีเวลาไปบริหารคน ก็ไปพึ่ง เอช อาร์ เอช อาร์ ก็ไม่เข้าใจเนื้องานของ middle management ก็กลายเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้น อันนี้จึงเป็นข้อสำคัญมาก ๆ เขาเลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่เขาทำสำรวจมาแล้วคือ เปลี่ยนจากการควบคุมไปสู่การเป็นโค้ชและให้คำปรึกษา มีส่วนร่วมมากขึ้นในกระบวนการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เห็นไหมฮะไม่ได้มาจาก CEO อย่างเดียวแล้ว แต่เขา input เพราะอะไร เพราะเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงมากกว่า ระดับ middle management ถ้ายิ่งลงไป empathize พนักงานระดับล่าง เขาจะยิ่งรู้ว่าตลาดเปลี่ยนไปยังไง สมรภูมิเปลี่ยนไปยังไง เปรียบเสมือนคนที่เป็นแม่ทัพเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับว่านายพลทหารเนี่ยเล็กๆเนี่ยเจออะไรอยู่หน้าสนามรบบ้าง ถ้าเกิดเขารู้เขาก็เอามาบอก แล้วก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ได้ และมีบทบาทในการเป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เวลาเราทำ change management กันครับในองค์กรเนี่ยเอา เอ ไอ เข้ามาใช้กัน เริ่มจาก CEO ก่อนเลย เริ่มจาก Executive ก่อนเลย แต่มันไม่มีทางเกิดต่อได้จากนั้น ถ้าเกิดระดับ Middle Management ไม่ไป push ต่อ ไม่ไปทำ change management กับแผนกของตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปครับ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทำให้นิยามความหมายของการเป็นผู้นำในระดับผู้จัดการระดับกลางเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป เขาบอกว่าการเป็นผู้นำในระดับนี้หมายถึงการสร้างอิทธิพลและความสามารถในการปรับตัวแล้วครับ ไม่ใช่แค่การจัดการทีมเท่านั้น แต่ยังต้องนำทีมผ่านการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมนวัตกรรม แล้วก็เชื่อมโยงเป้าหมายของทีมกับกลยุทธ์ขององค์กรอย่างสอดคล้องกัน คือ Purpose ขององค์กร หน้าที่ของ Middle Management ที่ช่วยได้คือเชื่อม Purpose นี้ไปสู่ระดับ Frontline ให้ได้ นิยามหลักหรือ real definition วันนี้จึงเป็นผู้นำจากตรงกลาง ใช้คำว่าผู้นำจากตรงกลาง ไม่ใช่ผู้นำระดับกลางนะฮะ เชื่อมโยงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารระดับสูง กับการดำเนินงานในทุกวัน และพัฒนาความสามารถของทีมครับ ในหนังสือที่ผมอ่าน Power to the Middle ถึงขั้นบอกเลยนะครับว่า การที่เราจะจับระดับ Middle Manager โตไปเป็น Executive ขึ้นมาเป็น วี พี ไปเป็น CEO บางครั้งอาจจะเป็นความคิดที่ผิดพลาดที่สุด เพราะว่าเขาอาจจะเหมาะสมกับตำแหน่งตรงนั้น ผมถึงชอบคำที่เขาใช้ก็คือ เป็นผู้นำจากตรงกลาง หรือว่า lead from the center หมายความว่าอำนาจจริง ๆ ของเขาเนี่ยมีสูงมากเลย บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องโปรโมท middle manager ขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงก็ได้ ถ้างานที่เขาทำอยู่นั้นไม่มีคุณค่า ในหนังสือถึงขั้นเขียนเลยครับว่า เขาอาจจะมีโอกาสได้ benefit เท่ากับระดับผู้บริหารเลยก็ได้ แต่เขาไม่จำเป็นต้องเติบโตขึ้นไป แต่เขาทำในสิ่งที่เขาทำอยู่ให้ดีที่สุด ให้กลายเป็น talent manager ให้ได้ นี่คือคอนเซปต์ครับของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าพอทุกท่านฟังก็จะเริ่มคิดแล้วว่า เฮ้ย middle management ของฉันวันนี้เป็นอย่างไรแล้วให้ความสำคัญกับเขาจริงหรือเปล่า ก็มาสู่เรื่องถัดมาครับที่คุยกันเยอะมากก็คือ แล้วทักษะที่สำคัญของผู้จัดการกลางเนี่ยที่ควรมีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คืออะไร อะไรคือทักษะที่สำคัญที่สุด ผมแบ่งออกมา ห้าหก ข้อนะครับ จะเห็นเลยว่าเป็นทักษะที่จะต่างจาก CEO ครับ ในเชิงรายละเอียดจะต่างกัน แล้วก็จะเป็นทักษะที่ต่างจากระดับ frontline เป็นทักษะเฉพาะตัว พอลองฟังแล้วลองคิดภาพต่อนะครับว่าองค์กรมอบ training ให้เขามากพอหรือเปล่า องค์กรมอบพื้นที่ให้เขาได้ทำสิ่งเหล่านี้มากพอหรือเปล่า หนึ่งครับ ทักษะการคิดเชิงกลยุทธ์นะครับ หรือว่าเรื่องของ strategic thinking ยังไงเรื่องนี้ก็สำคัญมาก ๆ แต่ว่าการสำคัญของเขานั้นไม่ใช่แค่การคิด vision หรือคิด strategy ใหม่ เพราะต้องยอมรับว่ามันมีนโยบายจากส่วนบนมาแล้ว หน้าที่ของเขาคือ align ครับ align day to day operations with broader company goals คือการปรับกิจกรรมประจำวันให้สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ขององค์กร นั่นหมายความว่าเขาต้องเข้าใจสองอย่าง หนึ่ง เขาต้องเข้าใจก่อนว่าเป้าหมายขององค์กรคืออะไร Purpose ขององค์กรคืออะไร Vision ขององค์กรคืออะไร Goal ในปีนี้ของเขาคืออะไร เข้าใจผู้บริหารระดับสูงนั่นแหละ คือต้องไปฟังผู้บริหารระดับสูงก่อน เมื่อเข้าใจสิ่งนั้นแล้ว อันที่สองคือ แล้วเขาจะแปลความอย่างไร เขาต้องเข้าใจ day to day operation ลงรายละเอียด detail ผมพูดตามตรง สมมุติว่าเป็น The Standard ผมไม่รู้แล้วครับว่าแต่ละวันนี้นักเขียนทำอะไรบ้าง ผมไม่เข้าใจแล้วครับว่าวันนี้โปรดิวเซอร์ต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะมันอยู่ไกลผมแล้ว ผมไม่รู้ว่าตากล้องวันๆเนี่ยถ่ายอะไรบ้าง คนที่รู้คือคนที่อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นหัวใจสำคัญ ถ้าเขาคิดเชิงกลยุทธ์ได้ แปลงกลยุทธ์นั้นออกมาเป็น day to day operation ที่ align ด้วยกัน สอดคล้องกัน นี่คือทักษะที่สำคัญนะครับ ข้อที่สองครับ คือ emotional intelligence หรือว่าความฉลาดทางอารมณ์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วงานของเขาคืองานที่ทำงานกับคน เขาไม่ได้ทำงานกับเครื่องจักร คนของเขาก็คือตั้งแต่คนข้างบนและคนข้างล่าง หรือคนข้างๆ stakeholder อ่านที่เกี่ยวข้อง ความฉลาดทางอารมณ์จึงมีความสำคัญมาก เขาต้องเป็นคนที่สร้าง trust ได้ build trust manage relationships สร้างความสัมพันธ์ได้ และต้องนำด้วย empathy นำด้วยความเห็นอกเห็นใจ และภาระของเขาก็คือต้องเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝั่งครับ ฝั่งข้างบนก็ต้องเห็นอกเห็นใจเขาว่าโอ้ที่นายตามงานบ่อยนี่เพราะว่าเขามีนู่นนี่มีนั่นอยู่นะ ต้อง empathize คนข้างบน และต้องสื่อสารกับคนข้างบนได้ อันที่สองก็คือข้างล่างอีก เขาก็ต้องเห็นอกเห็นใจว่า โอ้ทำงานจะตายอยู่แล้ว burnout แล้วแย่แล้วอยากมี work life balance นะ อย่าส่งอีเมลหาเขาวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหม คือต้องมีความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจในคนทั้งสองฝั่ง emotional intelligence จึงสำคัญมาก และอารมณ์ของตัวเองก็ต้องจัดการได้ เพราะว่าคุณเป็นชายกลางครับ คุณจะโดนบี้เสมอ ก็ต้องฝึกทักษะตรงนี้ อันที่สามคือ adaptability คือความสามารถในการปรับตัว สามารถที่จะนำทีมเนี่ยผ่านการเปลี่ยนแปลงและสร้างนวัตกรรมได้ หลายครั้งเวลาพูดถึงเรื่องนี้หลายคนบอก เอ๊ะทำไมไม่ใช่ผู้บริหารระดับสูงหรอ มันก็ใช่ครับ แต่อย่างที่ผมบอกข้อต่อที่สำคัญที่สุดเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลง สมมุติว่าผมเจอความเปลี่ยนแปลงในวันนี้ ผมบอกลูกค้าเปลี่ยนแล้ว ผมจะสั่งการหมุนไปทางนั้นทันที แล้วมาปรับ business model กันเถอะ ใครเป็นคนทำครับ คนที่เป็นคนทำก็คือ middle management เอานโยบายผมเนี่ยจัดการลงไป ถ้าเขาไม่มี adaptive mindset หรือว่าไม่มีความสามารถในการปรับตัว ปรับ process บ้าง คุยกับลูกน้องเปลี่ยนแปลงบ้าง นำทีมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และสร้าง innovation ใหม่ๆ ก็ยากมากเช่นเดียวกันนะครับ ทักษะที่สี่ครับ คือเรื่องของ people development ครับ ทักษะนี้ Microsoft ให้ความสำคัญมากๆนะครับ วันแรกที่คุณซาเทียนาเดล่าขึ้นมานอกเหนือจากพูดเรื่อง vision ของเขาเรื่อง empathy พนักงานแล้ว เขายังเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรของเขาด้วยครับ เขาบอกว่า Manager ทุกคนคือ people manager ย้ำอีกครั้งนะครับ หลายครั้งเวลาเราพูดเรื่องของงานระดับ middle management เราจะพูดงานของเขาครับ เช่นคนเป็นทำเรื่องของผู้จัดการฝ่ายระดับพลังงาน เรื่องของธนาคาร การเงินกฎหมาย คุณก็จะเก่งในงานของคุณ แต่พอเรื่องของคนเนี่ยบางทีไม่ได้ความสำคัญ สื่อสารไม่ค่อยได้ นำคนไม่ค่อยได้ ไม่ได้เป็นโค้ชและที่ปรึกษาให้กับผู้นำรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่เป็น frontline บอกว่านี่คือหน้าที่ของ เอช อาร์ นี่คือสิ่งที่ในหนังสือบอกว่าผิดพลาดที่สุดครับ และนี่เป็นงานสำคัญที่สุดของ Middle Management ในวันนี้ คือเรื่องของ People Development ไม่ว่าจะเป็น Mentor เป็นโค้ชสำคัญมาก นั่นเป็นเหตุผลที่ถ้าเราไปดูโมเดลการเป็น Manager ของ Microsoft เขาเขียนเลยคือ Coaching Mentoring แบบนี้เป็นต้น ถ้าเขาไม่มีสิ่งนี้จะเป็นใครล่ะครับ ที่จะไปทำสิ่งนี้ให้กับ Frontline แล้วเติบโตขึ้นมาได้ นี่คือหน้าที่ที่สำคัญ ปัญหาใหญ่ที่สุดที่ผมเห็นก็คือไม่มีเวลาครับ นี่คือความท้าทายใหญ่ที่สุดของ Middle Management อันนี้เป็นระดับ Senior Leadership ที่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือการจัดการ ให้เวลากับ Talent Management มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทักษะถัดมาทักษะที่ ห้า ครับ อันนี้สำคัญสุดๆครับ เวลาเราพูดว่าเป็นสะพานเชื่อมจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน ข้างบนลงมาข้างล่าง ก็คือการสื่อสารนั่นเองครับ Communication Skill ทักษะการสื่อสาร ต้องสื่อสารข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล และระหว่างผู้นำและทีมงาน นั่นหมายความว่าเขาต้องเข้าใจทั้งหัวหน้า เข้าใจ CEO และเข้าใจคนข้างล่างว่าความฉลาดทางอารมณ์ของพวกเขา ความเห็นอกเห็นใจของพวกเขา ความเข้าอกเข้าใจเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วค่อยสื่อสารในสิ่งนั้น เขาต้องสื่อสารกับคนจำนวนมาก นี่เป็นอีกทักษะหนึ่ง ถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงครับ การสื่อสารเขาจะแตกต่างกัน เขาจะสื่อสารกับ stakeholder ข้างนอกเยอะใช่ไหมครับ ก็เป็นตัวแทนออกไปพูดข้างนอก สื่อสารกับบอร์ด กับนักลงทุน ถ้าเป็นระดับ frontline ก็สื่อสารกันเอง แต่ว่าถ้าเป็น middle management ต้องสื่อสารทั้งบนลงล่าง และข้ามแผนก สุดท้ายครับ อันที่ หก คือการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลครับ ใช้ข้อมูลและการวิเคราะห์ในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์และการดำเนินงานครับ ในปัจจุบันนี้บริษัทไม่สามารถดำเนินงานโดยไม่ใช้ข้อมูลได้ ไม่ฉะนั้นก็จะเป็น gut feeling Middle Management นี่แหละครับ เป็นคนที่จะทำให้เกิด data driven ในองค์กรได้ เพราะว่าถ้ามีแค่ส่วนหัวอย่างเดียว ข้างล่างก็ไม่เกิดอยู่ดี ข้างล่างทะเลาะกันแทบตาย เอาข้อมูลมาวัด ถ้าระดับ Middle Management ไม่เคาะด้วยข้อมูล มันก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นเรื่องของ data driven decision making ตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลจึงเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ นี่คือ หก ทักษะที่เป็นทักษะเฉพาะตัวของพวกเขาเลย ที่มีความแตกต่างจากระดับอื่นๆ คำถามสำคัญก็คือ ผู้จัดการระดับสูง Senior Leadership ได้จัดการเตรียมทรัพยากรที่จำเป็นให้สำหรับเขามากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพูดกันในช่วงท้ายนะครับ เรามาคุยกันต่อครับว่า แล้วอะไรคือความท้าทายใหญ่ที่สุดของการเป็น Middle Management ในวันนี้ หนึ่ง การจัดการงานเชิงกลยุทธ์และงานประจำในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ ชัดเจนครับก็คือทำทุกอย่างเลย ประชุมก็บ่อยเหลือเกิน เพราะว่าตัวเองอยู่ตรงกลางเนาะต้องไปประชุมแทบจะทุกเรื่องเลย CEO คิดอะไรออกก็ต้องไปประชุมกับเขาด้วย ข้างล่างมีปัญหาก็ต้องไปประชุมกับเขาด้วย งานก็เยอะ งานประจำก็เยอะอยู่แล้ว ยังต้องทำงานเชิงกลยุทธ์อีก ไม่มีเวลาไปทำอะไรอย่างอื่น การบริหารคนก็เลยไม่เกิด วิธีแก้ปัญหาก็คือลำดับความสำคัญของงาน มอบหมายงานอย่างมีประสิทธิภาพ และสื่อสารกับผู้บริหารอย่างเปิดเผย อันนี้ต้องมานั่งดูเลยครับทำ task analysis ทำ prioritization ว่างานส่วนไหนที่สำคัญที่สุด อันไหนที่ไม่จำเป็นต้องทำแล้ว อันไหนที่ยังไม่สำคัญไม่ต้องทำเวลานี้ ก็ต้องคุยกับฝ่ายผู้บริหารด้วยนะครับ สองครับ การจัดการการเปลี่ยนแปลงและการจัดการกับการต่อต้านจากพนักงาน แน่นอนครับ เป็นชายกลางครับ ก็ต้องเจอแรงต้านครับ ข้างบนก็สั่งลงมา ข้างล่างก็ต้านขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นคนอยู่ตรงกลางเนี่ยเจอความท้าทายนี้เยอะมาก เนื่องจากมีแรงต้านจากทั้งสองทาง และเท่าที่ผมทราบก็คือระดับ frontline เนี่ยมันก็มีความซับซ้อนมากขึ้นเนาะน้องๆ Gen Z บ้างแหละ หรือเป็นคนที่อยู่มานานบ้างแหละ อยู่มา สามสิบ ปี จะจัดการกับ generation gap ตรงนี้ยังไง CEO เนี่ยพูดได้ครับว่ายากจังเลย แต่จริงๆ คนจัดการหน้างานจริงๆคือ middle management นะครับ วิธีแก้ปัญหาของเขาก็คือบอกว่าให้ทีมนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เนิ่นๆ สื่อสารถึงประโยชน์และสนับสนุนการฝึกอบรม นั่นหมายความว่าถ้าไม่อยากให้เกิดการต่อต้านก็ต้องดึงคนเหล่านี้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เกิดการเปลี่ยนแปลง การคิดเชิงกลยุทธ์ หรือว่ามีการลดคอสอะไรต่างๆเนี่ยเอาเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เลย สามครับก็คือการรับมือกับระบบราชการในองค์กรครับโอ้อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุด แล้วผมเข้าใจว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ Middle Manager เนี่ยไม่ค่อยอยากทำงาน เพราะว่าทำไปก็ติดระเบียบทำไปก็เจอ hierarchy อำนาจเดิมนะครับ วิธีแก้ปัญหาเขาบอกว่าให้ทำงานร่วมกับผู้นำเพื่อปรับปรุงกระบวนการ และเพิ่มอำนาจการตัดสินใจให้แก่ผู้จัดการระดับกลาง นี่เป็นคร่าวๆนะครับกับความท้าทาย สาม รูปแบบนะครับที่เรามองเห็น ทีนี้มาสู่ข้อเสนอแนะจากในหนังสือ แล้วก็จากข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาสำหรับ Senior Leadership แล้วกัน เพราะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยผมว่าเกินครึ่ง ตัวผู้จัดการระดับกลางเองเนี่ยจัดการได้ด้วยตัวเอง แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ authority ที่มาจากข้างบนต้องช่วยเขาทำอะไรบ้างหนึ่งเขาบอกว่าเวลาเราทำกลยุทธ์ครับทำวิสัยทัศน์ ให้เอาเขาเข้ามามีส่วนร่วมครับ ถ้าเกิดคุณเป็นระดับ Executive คุณอย่าลืมดึง Middle Manager เนี่ยให้เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนกลยุทธ์ตั้งแต่แรก เขาอาจจะไม่ได้เห็นภาพชัดที่สุด ไม่ได้รู้ลูกค้าเปลี่ยนแปลงมากที่สุด แต่เขาจะเป็นคนรู้ว่า สิ่งที่คุณกำลังทำทำจริงได้ไหม Operation เป็นยังไง ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างหน้างานมันมีอะไรอยู่บ้าง จะทำนโยบายแบบนั้นสวยหรูนะ ดูแล้วน่าจะชนะ แต่คุณจะเจอตอใหญ่มากเลยที่ทำไม่ได้ เพราะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่ทำไมการดึงเขาเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้น จะช่วยทำให้เรา craft หรือว่าออกแบบกลยุทธ์เนี่ยได้แหลมคมและก็ practical หรือเป็นไปได้จริงมากขึ้น สอง ครับ ข้อนี้สำคัญจริงๆ แต่ทำยากมาก ก็คือการจัดเตรียมทรัพยากรที่จำเป็นให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี งบประมาณ เวลา เงิน หรือว่าแม้แต่เรื่องของคน อำนาจ จัดเตรียมทรัพยากร และสำคัญที่สุดที่ในหนังสือเขียนเยอะก็คือความรู้ครับ เช่นเราพูดเรื่องการพัฒนาคนเมื่อสักครู่ mentoring coaching อย่างนี้เป็นต้นนะ เออคำว่า coaching ผมว่า middle management หลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยเรียนจริงจัง มันเป็นทักษะนะครับที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบแบบ born to be อ่ะ บางครั้งก็ต้องไปลงเรียนเพิ่ม หรือแม้กระทั่ง strategic thinking จริงๆ หลายครั้งเราก็ต้องทวนอยู่บ่อยๆ เพราะมันเปลี่ยนแปลง การที่จะมอบทรัพยากรเหล่านี้ที่จำเป็นไป และจัดลำดับความสำคัญ ถ้าคุณอยากให้เขาเป็น talent management ทำงานด้าน people management มากกว่าทำงานประจำทั่วๆไป คุณก็ต้องจัดสรรเวลาให้เขามีเวลาไปคุยกับลูกน้องเขา ไม่ใช่ว่ามอบหมายงานหรือว่าตั้ง เค พี ไอ ในแบบเดิมๆ ตรงนี้ก็ต้องไปออกแบบในแต่ละองค์กรว่าจะช่วยเขาอย่างไร เป้าหมายคือเพิ่มให้เขาสามารถทำงานกับคนมากกว่าทำงานกับงานให้ได้ และอันที่สามครับ ลดระบบราชการที่ไม่จำเป็น เพื่อให้ผู้จัดการระดับกลางมีอำนาจในการตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้น ข้อนี้เป็นปัญหาใหญ่และยากครับ ทำอย่างไรที่เราจะมอบอำนาจ มอบความไว้เนื้อเชื่อใจ trust ให้กับผู้จัดการระดับกลางได้มากขึ้น เพราะหลายครั้งก็เป็นที่ตัวผู้บริหารระดับสูงเองนั่นแหละที่ไม่ยอมให้อำนาจการตัดสินใจ เพราะไม่เชื่อมือ กลัวว่าเขาจะทำผิดพลาด เราจะปล่อยมือมากขึ้นได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ เอามาเป็นเหมือนกับบทเรียนที่ผมคิดว่าในหนังสือที่เขียนน่าสนใจมาก และเขาก็ชี้ให้เห็นชัดเจนนะครับว่าองค์กรหลังจากนี้ ไปดูได้เลยครับ องค์กรไหนที่ประสบความสำเร็จ ส่วนใหญ่แล้วจะมีระบบ middle management ที่ดีมาก จะมีวิธีการปลูกฝังให้ middle manager เนี่ยมี leadership แล้วก็มีเวลาให้เขาเป็น people manager ได้อย่างแท้จริง นี่คือทั้งหมดนะครับของบทสรุปชายกลางครับ ยังมีรายละเอียดที่ต้องพูดคุยกันอีกเยอะมาก จะทำอย่างไรที่จะเพิ่มทักษะตรงนี้คำถามตรงนี้ แต่คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นการ ชี้เห็นถึงความสำคัญของชายกลาง ลองสังเกตชายกลางในบริษัทของคุณดูนะครับว่า เขาได้รับการสนับสนุนให้เป็นหัวใจในการนำพาอนาคตขององค์กรคุณมากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ